หนูน่ะฆ่าตัวตายตั้งแต่นั้นแหละ ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้า ตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ย ทั้งหมด21 ครั้ง
อืม
30 ครั้ง30 ครั้ง หนูมีทั้งปืน
อืม
มีทั้งมีด หนูมียาอยู่ประมาณ400 เม็ด
อืม
หนูมีเชือกทุกรูปแบบ ทุกอย่างที่มันเคยมีอ่ะ มันเอามากองอยู่ตรงหน้าหนูเลยนะ
อืม
รองเท้า1คู่กับไอ้ของพวกเนี้ย แล้วหนูนั่งจ้องมันอ่ะ
เอ๊ะ
มันใช้เวลาเกือบ20 ปีอ่ะ แพ้แม่งมาตลอดเลย แต่คืออันเนี้ย ชนะทุกวัน ไม่มีความคิดอื่นนอกจาก ใส่มันสิ แล้วก็ไปวิ่ง ชื่อขนุนค่ะ ณัฐรัมภา สายแพรนาค อายุ 41 ปี ตอนนี้เป็นผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์ระยะที่ 3 แล้วก็เป็น
อือฮะ
โรคซึมเศร้าเรื้อรัง กับไบโพล่าค่ะ
นี่ไปรู้ตัวว่า เป็นอะไรก่อนหลังไอ้สามสี่อย่างเนี่ย
เริ่มจากเป็นมะเร็งกับซึมเศร้าเนี่ยห่างกันแค่ประมาณ 15 วันค่ะ เพราะว่า ซึมเศร้าเนี่ยเป็นหลังจากที่คุณแม่เสีย
อืม
แล้วก็ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวก่อน แล้วก็เริ่มมีอาการทางร่างกาย ด้วยการปวดท้อง แล้วก็มีลักษณะอาการคล้ายๆกับคุณแม่ตอนยังไม่เสีย พอตรวจปุ๊บ หมอเขาก็เจอเลย ก็คือเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ระยะที่1 ปลายๆ มันเริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองอะ สภาพจิตใจไม่โอเคจากการที่เราทำใจไม่ได้ที่แม่เสีย
อืม
ก็เลยมีสภาวะของการเก็บตัว หมอเขาก็เขียนในใบรับรองแพทย์อะค่ะ ว่าเราอะเป็นซึมเศร้า ไม่รู้จัก <laughs> เราถามว่าต้องทำยังไง
อืม
หมอให้ยา เราก็บอกว่าหมอเราอะเพิ่งไปตรวจมาว่าเราเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร แล้วเราต้องทำยังไง หมอก็ตกใจว่า เอ้า งั้นมันไม่ได้นะ ยาจิตเวชกินคู่กับยาปกติเนี่ย ไม่ได้
อ้าว
อ้าว แล้วทำยังไงอะ หมอบอกแต่ไม่เป็นไร ให้เอา เขาก็ออกเป็นเหมือนกับ paper ให้ว่าให้เราเอาไปคุยกับหมอมะเร็งว่า ตอนนี้สภาพจิตใจเรามันไม่พร้อมทำอะไรหรอก แต่พอไปคุยกับหมอมะเร็งปุ๊บ หมอมะเร็งก็บอกจริงๆอ่ะ ไอ้มะเร็งกระเพาะเนี้ยมันอยู่ใน stage ที่แค่ตัดชิ้นกระเพาะออก แล้วก็โอกาสที่มันจะหายเนี่ย มันใช้เวลาไม่นาน หมอก็เลยจัดการด้วยวิธีการ ผ่าตัด หมอบอกโอเค สภาพร่างกายโอเคแล้วนะ ปกติ ให้ไปรักษา จิตเวช ตอนแรกเราอะกังวลเรื่องการรักษามะเร็งมากกว่า เพราะว่ามะเร็งอะเนาะใครๆก็กลัว แต่สุดท้ายพอมันมาเรื่องจิตเวชเนี่ยมันกลายเป็นว่าพอกินยาเข้าไปแค่วันเดียวเท่านั้นหนูนอนไปทั้งหมด8วัน
อืม อืม
พอวันที่9อะ เหมือนกับจะมีสติขึ้นมาหันไปมองกำแพงห้องนอนตัวเอง หนูน่ะเขียนอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วเต็มกำแพงไปหมดเลยแล้วก็ตามเนื้อตัว เต็มไปด้วยรอย หนึ่งคือรอยเหมือนปลายปากกา
อืม
ปลายดินสอที่มันจิ้มลงไปแล้วมันเป็นจุดๆแล้วก็มี
อืม
ลักษณะเหมือนกับมันบาดอะแล้วมันมีรอยเลือดอยู่ สองก็คือรอยเล็บ ตามตัวเนี่ยตามแขนอะไรเงี้ยค่ะ เยอะมากไม่รู้ตัวนะ หมอบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ยาที่ทำให้เรามึนแล้วก็จิตใต้สำนึกเรามันสั่ง
อืม
โดยที่เราทำลงไปโดยที่เราไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวด แล้วก็สุดท้ายหมอเขาก็ปรับยาให้ด้วยวิธีการ ที่ยามัน drop ลงกว่าเดิมคือไม่มึนแต่ง่วง แต่มีสติมากขึ้นแต่ทีเนี้ยพอมันมีสติมากขึ้นมันกลับกลายเป็นว่า มันก็หนักขึ้นไปอีกเพราะว่า ร่างกายไม่โอ สภาพ ทุกอย่างอวัยวะมันไม่โอเคเลยสภาพจิตใจก็ไม่โอ
อืม กำลังจะถามไล่มะเร็งที่ตัดไปคราวที่แล้วมันดีขึ้น หายแล้ว
มันดีขึ้นค่ะ
หรือยังไง
มันดีขึ้นมันดีขึ้นแต่ว่ามันเกิดการที่เราไม่กินข้าว
อ่าเพราะมันไม่เอฟเฟกต์
กระเพาะเนี่ย
จากซึมเศร้า
ใช่กระเพาะเนี่ยมันก็เลยเกิดภาวะของการหลั่งกรดมากขึ้นก็เลยเป็นแผลเต็มไปหมดเลยก็เลยต้องกลับไปหาหมอใหม่
อืม
ปี57เริ่มไปหาหมอหมอสั่งเจาะเลือดตรวจบอกว่าเราเป็น hyperthyroid เริ่มจาก hyperthyroid ก่อนก็คือไทรอยด์เป็นพิษ วันหนึ่งเนี่ยมันมีอาการ เหมือนกับเรากลืนน้ำลายแล้วเราหายใจไม่ได้
อืม
หมอบอกต้องเจาะว่ะก็ไปเจาะคอ หมอบอกไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> มันเป็นเนื้อร้ายบอกหมอว่าแล้วต้องทำยังไง บวกกับไอ้ก้อนเนี้ยค่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆ มันโตแบบไม่มีขีดจำกัดเลยมัน unlimit มาก แล้วมันก็เริ่มเบียดไปเรื่อยๆเบียดหลอดลม
อืม
เบียดช่วงเนี้ยค่ะ คือตอนนั้นน่ะไม่ได้ตกใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอะไรนักหนาวะอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่า ไอ้กระเพาะมันหายได้ตรงนี้มันก็ต้องหายได้
อืม
ตอนเนี้ยมันเหลือแค่ การผ่าตัด ต่อมไทรอยด์ทั้งหมด ออกไปหมดเลยเพราะว่า จะทำให้ก้อนนี้
นี่คือก็ยังอยู่ในกระบวนการรักษาอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ due date ของการผ่าตัดนี่คือวันที่1 ธันวา คือการเอาออกไปทั้งหมดเลย ตอนซึมเศร้าเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะ
อืม
รู้สึกว่ามันมีสาเหตุ แม่ พ่อ ครอบครัว
อืม
แต่พอไบโพล่าปุ๊บ มาไงวะ <laughs> แล้วมันมาพร้อมๆกับในจังหวะที่ร่างกายเราไม่โอเค
อืม
แล้วมันเป็นจังหวะที่เรารู้สึก ไม่เอาละ พอ คือพอไบโพล่าเข้ามาปุ๊บหนูมีความรู้สึกว่า เรากลายเป็นตัวตลกสำหรับคนรอบข้างละ เพราะว่าวันนี้เราดีเว้ย
เออ
วันนี้เราคุยดี เราโพสต์ดี เรามี reaction กับคนนู้นคนนี้
อืม
พอแบบผ่านไปไม่เท่าไหร่ อ้าว อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ย คนเริ่มไม่เข้าใจ ไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะ หนูเพิ่งมารู้ว่าการฆ่าตัวตายไม่สำเร็จของหนูมันคืออะไร จากคุณหมอที่คุณทำไม่สำเร็จเนี่ย เพราะว่าหนึ่งหนูเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรหนูเป็นคนวางแผนอย่างลึกล้ำ <laughs> เช่น สมมุติ ครั้งเนี้ยหนูจะแขวนคอ หนูจะคิดแล้วว่าหนูจะต้องหาก่อนเลยนะว่าข้อมูลของการผูกคอตายเป็นยังไง เชือกเป็นแบบไหน มัดยังไง กระตุกคอยังไง
อืม
ถ้าเรากระตุกตรงนี้กระดูกคอข้อที่เท่าไหร่หัก
อืม
หรือการรัดแบบนี้มันจะทำให้ไม่หายใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้จะละเอียดไปทำไม ซึ่งเราถามหมอว่าวิธีการคิดแบบนี้หมอบอกว่าวิธีการคิดแบบนี้มันจะทำให้เราอะประมวลผลได้ว่าทำแบบนี้ตายกับทำแบบนี้ไม่ตาย แล้วสัญชาตญาณมนุษย์อะมันจะเอาตัวรอด
อืม
พอเรารู้โปรเซสของมันเยอะอะมันเคยผูกแล้วมันกระตุก แล้วมันดังกรึบ แล้วหนูคิดว่าเนี่ยมันต้องใช่กระดูกข้อที่3แน่ๆ แล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ กลายเป็นว่าหนูน่ะเป็นกระดูกทับเส้นประสาท <laughs> ต้องไปรักษา
เออ
2 กินยาตายเนี่ย หนูกินยามาตั้งแต่อายุ24 มันมีนะ มันมีจังหวะที่มันใกล้แล้ว แต่สุดท้ายอ่ะ มันเหมือนแบบ ก็มีคนมาเจออ่ะ
อืม
หนูเคยกินในพื้นที่ที่คิดว่าไม่มีใครเจอแล้ว กินในรถตัวเอง ขับรถไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคนเจอ
อืม
นั่งอยู่เป็นชั่วโมง ไม่มีรถผ่านเลยสักคันเดียว กินเข้าไปปุ๊บ กอเข้าไปปุ๊บ 30 นาทีแม่งรถมาจากไหนไม่รู้
<laughs>
แล้วเขาเห็นเราจอดนิ่งสตาร์ทเคาะกระจก แต่ตอนนั้นไม่รู้สึกแล้วนะ ไปรู้อีกทีโรงพยาบาล
อืมเออ
สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ไง พอมันทำไปหลายๆครั้งอะค่ะ ติดติดกันอะมันจะรู้สึกว่าแบบ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้
อืม
พยายามพยายามละ แต่ไม่ลดความพยายามนะ
เออ
<laughs> คือเหมือนกับพอแขวนคอไม่ได้ปุ๊บ เปลี่ยนเว้ย เสิร์ชดู ดูข่าว ยาฆ่าแมลง เข้าท่า อ่ะ หาซื้อไม่ได้อีก มันใช้เวลาหาไอ้ยานี้เดือนหนึ่ง หาไม่ได้ ถ้าการตายอ่ะ มันจะ ใช้ เหมือนกับมันใช้หลายหลายวิธีอะไรมากมายขนาดนี้อ่ะ แล้วมันก็ไม่ตายสักทีอ่ะ
อืม
ก็พอแล้วเถอะวะ คือคิดอยู่อย่างเดียวว่า อยู่กับมันให้ได้ดีกว่า
อืม
แต่จะอยู่ยังไง
อืม
ก็มันก็ยังเป็นคำถามตลอดว่า แล้วจะอยู่ยังไงในเมื่อวันนี้ยังคุยดี
อืม
อีก 4-5 วัน นอน นอนแบบ ไม่มีสติสตังค์ไม่อยากทำอะไรข้าวไม่กิน จนเรารู้สึกว่า มันต้องหาวิธีแล้วแหละ ที่จะให้เราอะอยู่กับ ไอ้พฤติการแบบเนี้ยให้ได้ แล้วก็บอกกับหมอว่า โอเคเราไม่สัญญานะว่าเรา จะไม่ฆ่าตัวตายหรืออะไร แต่เรา รู้สึกแล้วว่าเราอยากชนะมัน หนูคิดว่าแล้วหนูจะสู้กับมันยังไงวะ
อืม
ร่างกายก็ไม่ดี สภาพก็ไม่ work หนูเริ่มไป search หาก่อนว่า คนที่เขาป่วยเนี่ยเขาทำอะไรกัน เริ่มไปโพสต์ถามเรื่องดีๆบ้างแล้วจากเพจคนป่วยว่า
อืมอืม
พวกคุณทำอะไรที่เป็นแบบเป็นงานอดิเรกหรืออะไรเงี้ย แล้วมีคนหนึ่งมาตอบ ไปวิ่งครับ เฮ้ย
อืม
วิ่งก็ยิ่งเหนื่อยสิวะ หนูแชทไปถามคนเนี้ย ว่าเขาวิ่งยังไง
อืม
เขาบอกว่าเขาก็เดินเดินบ้างบ้างเดินเดินบ้างวิ่งบ้าง แต่ว่าทำทุกวัน
อืม
หนูถามเขาว่าวิ่งวันหนึ่งอ่ะ กี่นาที เขาบอก1 ชั่วโมง โอ้หนูตกใจเลยนะ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งบ้าไปแล้ว ใครมันจะไปเสียเวลาวิ่งวิ่งเดินเดินชั่วโมงหนึ่งวะ
อืม
เขาก็พิมพ์ตอบกลับมาว่า ให้ไปลองดู ทำได้จริงๆ แล้ววันรุ่งขึ้นน่ะหนูลองเดินในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านหนูเนี่ย เดินหนึ่งวนหนึ่งรอบเนี่ย ได้ทั้งหมด500 เมตร
อืม
200 เมตรแรกหนูนั่งแล้ว
เออ
<laughs> เหนื่อย คืนนั้นน่ะหนูมานั่งทบทวนนะว่า เมื่อก่อนน่ะหนูอยู่ในฟิตเนสอะอย่างน้อย 4-5 ชั่วโมง
อืม
ทุกๆเสาร์อาทิตย์ ทำไมอยู่ได้วะ เออ มานั่งหาข้อมูลว่าเขาวิ่งกันยังไง1 ชั่วโมง แล้วเป็นดันไปเจอ
อืม
คนเนี้ย ชื่ออะไรไม่รู้ เขาวิ่งด้วย pace 5 นิดๆ
อืม
pace คืออะไรวะ
อืม
<laughs> ไม่รู้จักอ่ะ
อืม
หาอีก เริ่มเปิดละ เริ่มดูวิ่งวิ่งจน เอาวะ ลองดู วันนั้นน่ะ 4 ทุ่ม หลังจากหนุนเจอคำว่า pace ในอินเทอร์เน็ต หนุนใส่รองเท้า ซึ่งตอนนั้นเป็นรองเท้ากีฬาที่ไม่ใช่รองเท้าวิ่ง แต่เป็นผ้าใบอะแล้วหนุนก็วิ่งเว้ยวิ่งจากบ้านเนี่ยวนหนึ่งรอบ500 เมตรตอนนั้นไม่รู้จักกามินไม่รู้จักสตาร์ว่าไม่รู้จักใดๆทั้งสิ้น
อืม
โอ้โห ไม่เอาอีกแล้ว
อืม <laughs> ทำไมอ่ะ
บอกตัวเองเลยว่าไม่เอาอีกแล้วเหนื่อยมากหัวใจเต้นปุบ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  สุดท้าย ก็ได้คำตอบกับตัวเองว่า สิ่งหนึ่งที่ได้นอกเหนือจากความเหนื่อยคือ ตอนที่วิ่งอ่ะ ไม่คิดอะไรเลย
อืม
คิดอยู่อย่างเดียวว่าเมื่อไหร่มันจะครบรอบ หนูเขียนลงไปในไดอารี่วันนั้นเลยวันที่19 ตุลาของปีที่แล้ว ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป หนูจะวิ่ง หนูตื่นขึ้นมาหนูจับไดอารี่แล้วหนูเขียนว่า20 ตุลา 2563หนูวิ่งได้1 รอบครึ่ง ของหมู่บ้าน
ก็เกือบกิโล
ก็ตีประมาณ750 เมตร
อ่า
ก็มาขีดในปฏิทินแล้วก็เขียนล่วงหน้าเลยนะ21 ตุลา750 เมตรนี่เขียนเผื่อเลยว่าเราจะวิ่งเท่าเดิม
อืม
พอวันรุ่งขึ้นก็เหมือนเดิม ตี 5:30หรือวิ่ง750 เมตรอยู่5 วันติดกันเลยนะ เฮ้ยได้นี่ว่า3 โลกว่าแล้วเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยมา เริ่มเปิด Facebook ดูว่ามันมีเรื่องราวของการวิ่งอะ อะไรยังไงโอ้โหแค่พิมพ์คำว่าวิ่งเข้าไปอะมันก็ขึ้นมาบานตะไทเลย
อืม
แล้วเป็นโลกใหม่ที่พอเข้าวันที่7อะ หนูกลับมาเขียนในไดอารี่ว่าแม่งเอ้ยกูไปอยู่ไหนมาวะ
ทำไมไม่รู้จักวงการนี้สักที
ใช่ หนูจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละแล้วมันเป็นวันที่หนูต้องไปเจอหมอ หนูน่ะ เอา ปฏิทินที่หนูเขียนน่ะ ไปคุยกับหมอหนูก็ยื่นให้หมอดูอย่างเงี้ยว่าเนี่ย หนูขอปรับยา ที่ทำให้หนูง่วงน้อยลงและหนูต้องการตื่นตี 5หมอถามทำไมก็ยื่นปฏิทินให้ดูเขาบอกว่าเนี่ย7 วันเนี้ย หนูวิ่งวันละ750 เมตร หมอก็ทำหน้างงๆวิ่งแบบไหน
อืม
ก็อธิบายว่าก็วิ่งอ่ะก็วิ่งใส่รองเท้าแล้วก็วิ่งหมอก็เลยถามว่า เหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> แล้วหมอก็วิ่งก็ต้องเหนื่อยสิอะไรเงี้ย หมอก็ถามต่อไปอีกว่า แล้วแผนหลังจาก7 วันเนี้ยที่ปรับยาเนี่ย คือจะทำอะไร คือทุกครั้งที่ทำจิตบำบัดอะค่ะเขาจะให้เราเขียน
อืม
ความต้องการของเราในอนาคต7 วัน14 วันหรือ30 วัน หนูก็เลยเอาไดอารี่ของหนูเนี่ย ที่มันเป็นช่องๆอะ ยื่นให้หมอดูว่า เนี่ย30 วันข้างหน้าหนูต้องวิ่งได้อย่างน้อย50 กิโลหมอถามว่า50 กิโลนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ก็30 วันวันละเท่าไหร่ไม่รู้ตอบไม่ได้ หมอถามหนูว่า หลังจากจบ60 โลแล้วเนี่ยจะตายอีกไหม หมอบอก ตายอีกไหมเอาอีกไหม หนูบอกไม่รู้ ตอนนั้นหนูตอบว่าไม่รู้ หนูขอจบ60กิโลภายใน30วันให้ได้ก่อน ถ้าหนูจบได้หนูจะมาบอกว่าจะตายต่อหรือเปล่า